ก็กราบนมัสการ หลวงพ่อแป๊ะเอาง่ายๆนะครับ
จ้า สาธุ
คืออย่างนี้ครับ
จ้า
ผมจะเริ่มตั้งแต่ ทนายกองทัพธรรมก่อน
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นทนายมาสามสิบเจ็ดปี ไม่เคย มีความคิด ที่จะมาช่วยพระศาสนาเลย นะครับ แต่เมื่อประมาณพฤษภา ปีหกห้าเนี่ยมีวิกฤตหลวงปู่แสง ก็คือเรื่องหมอปลานายจีรพันธ์เพชรขาวกับนักข่าวบางส่วนเนี่ย ซึ่งได้ไปปรามาสหลวงปู่แสงณวันนั้นเนี่ยผมจำได้คือที่สิบสองพฤษภา ปีหกห้าเนี่ย เราก็ได้โพสต์ข้อความ ว่าทำไมพวกนี้ทำกับหลวงปู่แสงนี้ แล้วทำให้สื่อมวลชนสนใจ สุดท้ายเราก็ได้ไปที่วัดหลวงปู่แสง เพื่อจะเป็นทนายให้ ในวันนั้นคือวันที่สิบห้าพฤษภาเป็นวันวิสาขบูชา ท่านก็ไม่เอาเรื่องแล้วเรามาตั้งโต๊ะแถลงข่าว ในการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเนี่ย มันมีอยู่คำหนึ่งซึ่งเราบอกว่า ถ้าหากว่าหมอปลาหรือใครก็ตามเนี่ยที่ทำกับพระอย่างเงี้ย เราจะเป็นทนายกองทัพธรรม ให้หลวงปู่แสงคำคำนี้ มันเป็นคำที่ทำให้นักข่าวเนี่ยมันโฟกัสเลยณวันนั้นเนี่ยคำนี้เลยเกิดขึ้นมาว่าทนายอนันต์ชัยคือ เป็นทนายกองทัพธรรมหลวงปู่แสงแล้วมันก็ติดขึ้นมา พอเรากลับบ้านมาเนี่ยปรากฏว่ามีวัดวาอารามต่างๆเยอะมากที่บอกขอความช่วยเหลือจากเรา ภรรยาของผมก็เลยพูดกับผมว่า ผมก็บอกว่าจะทำยังไงดี เพื่อที่จะช่วยพระได้ ก็เลยลอง ก็บอกว่าท่านพยาว่าลองลงในเพจทนายอนันต์ชัยเพื่อรับสมัคร ทนายความแล้วก็ประชาชนผู้มีความรู้ ปรากฏว่ามีคน มีทั้งทนายมีทั้งพระ มีทั้ง ประชาชนที่มีความรู้เนี่ยเข้ามาสมัครห้าร้อยกว่าคน ห้าร้อยกว่าคน มันก็เริ่มเกิดขึ้นมา เราก็เลยปรึกษาอาจารย์ดอน
ค่ะ
เอ๊ะเราจะทำตอนนี้เราเราเราเริ่มมีคนแล้ว แล้วปรากฏว่ามีคนบริจาคเงินมาให้เราประมาณหกแสน
ช่วงต้น
เราก็เริ่มเริ่มเดือดร้อนแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ไปเปิดบัญชีอาจารย์ดอน
ค่ะ
พอไปเปิดบัญชีอาจารย์ดอนปั๊บ ผลปรากฏว่า ไปหา หลวงตาสินทรัพย์ หลวงตาให้มาอีกล้านหนึ่งเป็นล้านหกแล้วตอนนี้โอ้เดือดร้อนแล้วตอนนี้ก็เลยปรึกษาอาจารย์ดอนว่าอาจารย์ดอน สงสัยเราจะทำเป็นคณะบุคคลทนายกองทัพธรรมไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เพราะมีเงินมันเข้ามา เราก็เลยจดเป็นมูลนิธิ
ครับ
พอจดมูลนิธิปั๊บเนี่ยปรากฏว่าภายในสามเดือนมันก็เกิดมูลนิธิทนายกองทัพธรรมขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็มีผลงานก็ เป็นที่ประจักษ์เยอะมาก นะไม่ว่าจะล่าสุดเนี่ยก็คือวัดชลประทานวัดมหาพุทธารามหรือแม้แต่วัดพระธาตุพนม ที่เราค่อยบริหารจัดการตอนนี้ทุกอย่าง เราบริหารจัดการได้หมดนะครับปรากฏว่า มันมีโครงการอยู่โครงการหนึ่งเป็นของอาจารย์ดอน
ค่ะ
ซึ่งก่อนที่เราจะมาทำทนายของธรรมเคยพูดกับผมว่าอยากให้ผมถวายความรู้ แล้วผมก็เลยเอ๊ะพอเรามาทำเรื่องเกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเราเลยมีความรู้ว่าเราเลยรู้ว่าพระภิกษุสามเณรเนี่ยมีปัญหาอยู่ข้อนึง
ค่ะ
ท่านไม่รู้กฎหมายไม่รู้จักกฎหมายเถรสมาคม คือเวลาเข้าไปหาพระเนี่ยเวลาพระเดือดร้อนมาหาเราแต่เวลา เวลาท่านจะใช้อำนาจของพระสังฆาธิการท่านจะไม่ค่อยรู้จะไม่ค่อยกล้าเพราะว่าท่านไม่รู้จักไม่รู้จักกฎหมายกฎหมายเถรสมาคมพระธรรมวินัยเป็นยังไงก็ไม่รู้ไง เราเห็นจุดตรงเนี้ย
ค่ะ
เล็กๆจุดเนี้ยเฮ้ย เปลี่ยนจากการที่เราไปลุยวัดนู้นวัดนี้วัดนั้นเนี่ย ไอการลุยของเรานี่คือต้องมีจดหมายมาหาเรานะต้องมีหนังสือนะ
ค่ะ
ต้องมีหนังสือร้องเรียนเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย เรากลับมาถวายความรู้ดีไหม ก็เลยขโมยความรู้ของอาจารย์ดอนมา เราเฮ้ยเราทำเป็นโครงการถวายความรู้แก่พระสังฆาธิการทั่วประเทศดีไหม
ค่ะ
นะครับ ปรากฏว่าอาจารย์ดอนก็เห็นด้วย เราก็เลยคิดว่าโครงการนี้เราจะทำแต่เราก็ยังไม่มีอะไรเพราะว่าเราต้องมีทุน
ค่ะ
ปรากฏว่า ผมเนี่ยไปล้างยอดเจดีย์พุทธคยาที่ประเทศอินเดียก็ไปเห็นพระเจ้าอโศกที่วัดเมตตาพุทธารามของหลวงพ่อกฤษดา องค์สองเมตรกว่า ชอบ พอชอบปั๊บแต่เราก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะว่าพระเจ้าอโศกนี่เราชอบอยู่แล้วเพราะในบ้านเราก็มีพระเจ้าอโศกของวัดอโศการามห้านิ้วเนี่ยซึ่งเราเช่ามายี่สิบปีแล้วนะครับ เราก็แค่นั้นเองแต่มีอยู่วันหนึ่งเราไปเจอกับ พระเทพ ปริยัติสุธีซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระนอนจักรี ท่านบอกว่าท่านชอบพระเจ้าอโศกมาก
ค่ะ
ท่านอยากจะสร้างแบบของวัดเมตตาพุทธารามของหลวงพ่อกฤษดา เอ๊ ผมก็บอกได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอให้เพราะว่าเรากับหลวงพ่อกฤษดาเนี่ย เราสนิทกัน ผมก็เลยขออนุญาตท่านว่าขอแบบพระเจ้าอโศกที่ประเทศอินเดียก็คือวัดเมตตาพุทธาราม
ค่ะ
หลวงพ่อกฤษดาบอกว่าเดี๋ยวต้องไปขอศิลปินก่อน ศิลปินเป็นคนปั้น
ซึ่งเป็นซึ่งเป็นคนไทย
เป็นคนไทยเป็นคนปั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็เลยไปขอศิลปิน ศิลปินก็เลยบอกว่าถ้าเป็นมูลนิธิทนายกองทัพธรรม ที่ตอนนั้นผลงานเราเยอะแล้วเขาจะให้อ่าเราก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะสร้างเจ้าอโศก เพื่อวัตถุประสงค์ในการที่จะทำโครงการถวายความรู้เพื่อเอาเงินมาถวายความรู้แก่พระสังฆาธิการพระภิกษุสงฆ์ทั่วประเทศ นะครับ ปรากฏว่าพอทำปั๊บเนี่ยหลวง หลวงพ่อ วัดเจ้าว่าพระนอนจักรีนี่อยากสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ หน้าพุทธมณฑลวัดพระนอนจักรี สูงห้าเมตร
ห้าจุดห้าจุดเจ็ดเก้า
ห้าจุดเจ็ดเก้าซึ่งเป็นที่ใหญ่น่าจะเป็นครั้งแรกในเอเชียหรืออาจจะเป็นครั้งแรกในโลกก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งการทำในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากการสร้างเนี่ยคือคนจะสร้างพระเจ้าอโศกได้เนี่ยหนึ่งจะต้องมี มีหลายๆอย่างที่จะสร้างท่านได้นะครับ
ค่ะ
บังเอิญว่าไอ้มูลนิธิเราเนี่ย เราช่วยเหลือดูแลบำรุงรักษาป้องปรามกำจัดพุทธบริษัทที่มาทำลายพุทธศาสนา ทำงานเหมือนพระเจ้าอโศกเพราะแต่ว่าเราเนี่ยเป็นราษฎรท่านเป็นกษัตริย์
ค่ะ
เราก็คิด concept ที่ว่า มูลนิธิทนายกองธรรมนี้คือทหารกองทัพธรรมของพระเจ้าอโศก ดูแลด้านกฎหมายกับวัดวาอารามต่างๆนะเราถืออย่างนี้ตอนนี้
ค่ะ
พระเจ้าอโศกคือสัญลักษณ์ของมูลนิธิทนายกองทัพธรรม เอาละ เราต้องมีทุน
ค่ะ
อย่างหนึ่งเนี่ย เราเป็นมูลนิธิเราจะไปขอเรี่ยไรจากคนอื่นเราไม่ทำเพราะว่าสไตล์ผมคือผมไม่ขอใครอยู่แล้ว นะแต่สิ่งหนึ่งที่ที่เราคิดว่าได้คือว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะสร้าง ไม่ใช่วัตถุมงคลนะเป็นเหรียญที่ระลึกของพระเจ้าอโศก เพื่อประกาศเกียรติคุณสดุดีท่านในฐานะที่ท่านเป็นเอกอัคร ศาสน ปฐมภพของพระพุทธศาสนา เพื่อเผยแผ่ไปทั่วโลก นะครับ ก็เลยคิดว่า เลยก็ขออนุญาตศิลปินอีกแหละขออนุญาตสร้าง พระเจ้าอโศกก็คือหนึ่ง สร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ห้าเมตรกว่า
ค่ะ
แล้วสร้าง รูปหล่อพระเจ้าอโศกสองเมตรสี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ไว้ที่ วัดพระนอนจักรีและก็ดารัมซาลาประเทศอินเดียวัดไทยธรรมศาลา
ค่ะ
และเมตรเจ็ดสิบสี่ไว้ที่มูลนิธิทนายกองทัพธรรม แล้วหกสิบเซน
ค่ะ
ก็สร้างไว้เพื่อที่จะให้กับ
ให้บูชา
ให้บูชา
ค่ะ
แล้วก็สร้างเหรียญ แปดหมื่นสี่พัน องค์ เพราะว่าพระเจ้าโศกเนี่ยตอนที่ท่านได้มาบำรุงพระศาสนาท่านไปสร้างเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน องค์ เพราะเราก็จะสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระลึกแล้วสร้างครั้งนี้ครั้งเดียวเพราะเราขอครั้งเดียวสร้างและทำลายบล็อก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดณวันนี้วัตถุประสงค์เรามีอยู่ทั้งหมดสี่ข้อหนึ่ง
สร้างเป็นเกียรติคุณ
เผยแผ่ความดีสดุดี คุณูปการของพระเจ้าอโศก
ค่ะ
สองเป็นกองทุน โครงการถวายความรู้แก่พระสังฆาธิการทั่วประเทศ
ค่ะ
สาม เพื่อที่จะช่วยเหลือวัดวาอารามต่างๆพระภิกษุสามเณรที่ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องส่วนรวม
ค่ะ
เราก็จะเข้าไปช่วยในด้านกฎหมาย
ค่ะ
สี่มีวัตถุประสงค์ตามมูลนิธิใช่ไหมครับซึ่งเงินที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะมีที่มาที่ไปมีบัญชีงบดุลอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างของเราในครั้งนี้มันเป็นการสร้างด้วยใจแล้วเราก็เลยอยากจะเชิญชวนเกจิทั่วประเทศ
ค่ะใช่ค่ะ
เราอยากจะพูดแบบภาษาชาวบ้านคือ ไม่จ่ายตังค่าปลุกเสก เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอยากให้พระเกจิที่เข้ามาเนี่ยมีส่วนร่วมในการสร้าง แล้วเข้ามาด้วยใจ เหรียญที่ระลึกเนี่ย ก็จะออกมาด้วยอย่างบริสุทธิ์
ค่ะ
เพราะว่าเราได้เงินมาเราไม่ได้เข้าเข้าอนันต์ชัย แต่เข้ามูลนิธิมูลนิธิเนี่ยมันก็กระจายเวลาเราไปถวายความรู้เราต้องเสียค่าสถานที่ค่าอาหารค่าหนังสือ ทั่วประเทศที่เราจะเดินไปใช่ไหมครับแล้ววัดวาอารามไหนต่างๆที่เดือดร้อนเนี่ยพอเรามาทำปุ๊บตอนนี้ผลงานเราห้าสิบวันเรารู้เลยว่าวัดวาอารามไม่มีเงินนะ
ค่ะ
พระไม่มีเงินหลวงพ่อไม่มีตังค์เลยเราต้องออก ทุนต้องออกบางทีเนี่ยเคสเคสหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นบาทต่อหนึ่งวัดตอนนี้เรามีห้าสิบกว่าผลงานแล้วตอนนี้เงินเราหมดแล้วนะครับเงินเงินที่ล้านหกนี่หมดตอนนี้เหลืออยู่แค่สี่สี่แสนก็จ่ายไม่ได้เพราะว่าสี่แสนมันเป็นทุน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องสร้างเหรียญขึ้นมา เพื่อเป็นเหรียญที่ระลึกและเอาเงินเข้ามูลนิธิเราจะได้ช่วยเหลือพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถ้าสมมติว่าเราก็อยากจะเชิญชวนเกจิ ร่วมปลุกเสกโดยที่เราจะขอความอนุเคราะห์ไม่จ่ายค่าพิธีเมตตาเมตตาแล้วก็เราจะอยากให้พุทธศาสนิกชนหรือวัดวารามเนี่ยเช่าพระเจ้าอโศก เพื่อที่จะหนึ่ง ประกาศเกียรติคุณท่านสอง ได้บุญ ได้เหรียญด้วยได้บุญด้วยในการที่จะ มาช่วยเผยแผ่ให้ความรู้แก่พระภิกษุสามเณรทั่วประเทศ ซึ่งเป็นโครงการของอาจารย์ดอน
ค่ะ
ก่อนที่จะรู้จักกันเองแม่ก่อนที่จะมีกองทัพธรรมเป็นคณะบุคคล อาจารย์ดอนเนี่ยเขาเขาบอกผมผมก็เอาความรู้เนี่ยมาใช้ตรงนี้แล้วผมคิดว่า
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราตอนนี้เรามีทนายทั้งหมดสามร้อยกว่าคนทั่วประเทศครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด มีทั้ง มหามีทั้ง พระที่มีความรู้พระธรรมวินัยเยอะมากที่จะเป็นวิทยากรให้เราเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งผมกล้าพูดได้เลยว่าองค์กรชาวพุทธณปัจจุบันนี้มูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ย ดังที่สุด แล้วช่วยเหลือพระภิกษุได้มากที่สุดล่าสุดวัดมหาพุทธารามวัดพระธาตุพนม วัด ชลประทานรังสิตที่เป็นผลงานที่เด่น
ค่ะ
ที่เราเห็นหรือไม่วัดสุทธิวรารามเราก็จัดการได้หมดบริหารจัดการได้หมดเพราะว่าเราทำงานเนี่ย เรามี การทำงานคือให้ทนายเข้าไปสอบข้อเท็จจริงก่อนแล้วถึงจะไปทำงานเราไม่ใช่ทำแบบบุกไปวัดนู้นวัดนี้เราต้องสืบสวนสอบสวนเพราะฉะนั้นการทำงานของเราคือการทำงานด้วยนักกฎหมายเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะ กราบ
ความเมตตา
นิมนต์หลวงพ่อหลวงพ่อด้วยนะครับให้ช่วยสนับสนุน
<laughs>
มูลนิธิทนายกองทัพธรรม เพื่อที่จะได้ทุน มาเป็นการ ช่วยเหลือ ดูแลบำรุงพระพุทธศาสนาให้เข้มแข็ง เพราะเรามีทีมกฎหมายทีมวิทยากรไม่ได้ทำพระธรรมวินัย นะหรือด้านกฎหมายเนี่ยเพื่อพระนี่จะได้เข้มแข็งขึ้นไม่ต้องถูก บุคคลอื่นหรือศาสนาอื่นมารังแกหรือใครก็ตามเนี่ยเอาของเราให้แข็งก่อนและคนอื่นเราค่อยว่ากันนั้นก็อยากให้นิมนต์กราบอาราธนานิมนต์หลวงพ่อไปวันที่ห้าสิงหา
ค่ะ
แล้วก็ช่วยจานแผ่นจานในการ หล่อพระเจ้าอโศกนะครับ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์เป็นรูปหล่อนะครับก็ขอความเมตตาหลวงพ่อ ขอไปสิบห้านาที
พี่เปียกพูดผิดนะคะห้าพฤศจิกา
ห้าพฤศจิกา
ห้าพฤศจิกา
วันที่ห้าพฤศจิกา
ห้าสิบ
ของห้าหกที่วัดพระนอนจักรีวรวิหารนะห้าพฤศจิกานะอุเสก
ไหนนี่มัน
ครับที่ใบใบนิมนต์หลวงพ่อครับ หลวงพ่อพูดหน่อยให้พรหน่อยครับ นี่ใบอาราธนาครับใบฎีกา อยู่ในนี้ครับวันไหนวันไหนเวลาไหน
เขียนหลวงพ่อได้
ได้นะดีแล้วสบายสบายดีเขียนง่ายๆไม่เขียนเยอะเออ
อยู่ข้างใน
ก็อนุโมทนา
ครับ
อนุโมทนา กับมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนาะ
ครับ
ก็ขอให้โยมทำอะไรก็ขอให้ฉลุยฉลุยฉลุยแดนสไลด์
ครับ
สาธุครับ
อันนี้หลวงพ่อเก็บไว้
อันนี้เก็บไว้
เก็บไว้หลวงพ่อลง
อย่าง
ขอขอปากกาหน่อยหลวงพ่อเซ็นชื่อหน่อย
ปากกา เออปากกาอยู่ในกระเป๋า ขอเรียกปากกา
เดี๋ยวเขียนชื่อเสร็จก็นิมนต์
ได้
ต่อ
ไปคุยในห้องห้องไปคุยเรื่องไหน คุยข้างนอกเรื่อง
ใน
ข้างๆ
ใน
เป็นปากกาเมจิกเมื่อกี้ของ
เอาเราอีกเอาเราอีกเอาเรา
ไม่ไม่ธรรมะในรายการ
หลวงพ่อเซ็นชื่อเอาวันวันที่ด้วยวันที่ด้วย
ปากกาอะไรก็ได้ ปากกาอะไรก็ได้
วันที่ด้วยวันที่ด้วยจะได้ให้เดี๋ยวให้อาจารย์ดอนไปเลย
เขียนไม่ได้มันแปลก
พ่อเก็บเอง
ปากกาได้หมด
ทำเหรียญทองคำไม่เยอะ
วัดว่า
วัดวัดได้ครับหลวงพ่อแล้วก็วันที่เลยครับ
ว่า อันนี้ที่
หนึ่ง
ที่
หนึ่งกรกฎาคม
หนึ่งกรกฎาคมสองห้า
สองสองห้าหก
สองห้าหก
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้หลวงให้อาจารย์มอบมอบให้หลวงอ่า โอเค
โอเคหรือแรงสไลด์
เดี๋ยวจะรบกวนหลวงพ่อให้ธรรมะกับแฟนๆรายการคุณผู้ชมทางบ้านในรายการพลังปาฏิหาริย์ค่ะ
นิดเดียว
สั้นๆนะคะ เป็นรายการที่โยมจัดกับท่านอาจารย์ประกาย
เอ่
คนแฟนๆที่ดูรายการค่ะสั้นๆค่ะว่าให้ธรรมะกับคนที่ชมรายการเราในวันนี้ค่ะ
อย่อๆ จะภาษาอะไรมันจะใช้ภาษาชาวบ้าน
ชาวบ้านนี่แหละครับหลวงพ่อ
ชาวบ้านก็ได้ค่ะหลวงพ่อ
ลูกทุ่งเลยอ่าลูกทุ่งเลยหลวงพ่อ
ให้มองกล้องไหนบอกกล้องกล้องไหนคะให้หลวงพ่อมองกล้องไหนกล้องกลาง
กลางช่องกลางใช่ไหม เอา
อ่านับครับ
ห้าสี่สาม
ก็ อนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ ช่วงนี้ผมก็ ญาติโยมก็อาจจะเหนื่อย ก็เป็นห่วงโยม ทุกอย่างมันต้องเริ่มจากคำว่าครอบครัว พ่อแม่ลูก สำคัญ พอพ่อแม่ลูกก็ก็เติบโตไป เติบโตในหมู่บ้านนั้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 น อาตมาเคยปรารภ คำว่าวัด โรงเรียน ผู้ใหญ่กำนันอบต ถ้าต่างคนต่างช่วยกันรับผิดชอบ เจ้าวาดก็ไม่ต้องว่าเป็นเจ้าวาดนะ ครูก็ไม่ต้องว่าโอ้ครูใหญ่นะ ครูใหญ่ก็ไม่ต้องใหญ่กำนันก็ไม่ต้องใหญ่เทศบาลอบตก็ไม่ต้องใหญ่แล้ว ถ้าเรามานั่งจับเข่าคุยกัน ว่าไอ้หมู่บ้านเราเนี่ยลอยราคาเนี่ย ว่าไอ้บ้านไหนที่มันรู้สึกว่า มันแย่ เข้าไปช่วย เข้าไปช่วย ที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามและสามว่าเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าต่างคนต่างช่วยกันดูแลอย่างเนี้ย มันก็ บ้าน จากหมู่นี้ไปอำเภอจากอำเภอไปจังหวัดจังหวัดเข้าประเทศ อันนี้มันถือทำให้ ระบบ เอาแค่พื้นที่นั้นๆ อาตมาก็ว่าทุกอย่างมันคงจะไปได้ แบบสบายๆ ที่โบราณเขาจะปรารภว่า ขออภัย ขยันเยอะๆ กินน้อยๆรวยอย่าเพลินจนอย่าขี้เกียจ ทำคนเดียว กินหลายคนเหนื่อยจังเลย สาธุ
จะซื้อที่อีกแล้วเนี่ย
โอ้ย อ่ะโอเคเนาะ
เดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งไปนะนะเขาจะถวายมอบพระแจกพระพระพระให้ผม
เอานี่ไงมันอยู่ตรงนะพระพิตา
อ๋อ
ตามหาเทพ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมแบ่งไม่ถูกคือต่อหน้าเลยให้ผมลัง
เออเนี่ยเนี่ยมันมอบไปเลย
ถ่ายรูปนะครับ
ตามหาเทพข้างหลังจะเป็นตามหาเทพ
ครับ
อาจารย์ของพระเจ้าตากสิน
ของเที่ยวตากสิน
ครับอย่างนี้เขาบอกมอบ มอบให้โรงพยาบาลตากสินด้วย ผมใช้มา
นี่ต้องให้ผมเลยให้ประธานนิธิ
มาแล้วอาจารย์ดอนอยู่ที่อาจารย์ดอนบริหารจัดการ โอเคพูด